วันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงพิซซ่าครับพี่จิ๋ว ขอบคุณใครขอบคุณใคร
ขอบคุณ แม่ปุ๋ยค่ะ
ขอบคุณแม่ไอ้ก้าวนะครับแม่ก้าวซื้อมาเลี้ยงครับผม โอ้โห เห็นแล้วน้ำลายหก มากินกันกินกัน ใครยังไม่ได้มาใส่เลยเด้อ เฮ้ยลองอันไม่ไหม้เนี่ย
เตรียม
อร่อย เป็นไงครับ
อร่อยค่ะอร่อยมาก อุ้ย เจอน้องด้วยนะ กินคนละอันก่อน คนละชิ้นก่อน
อร่อยจริง
กินคนละชิ้นที่เหลือค่อยเบิ้ล
เอาหน้าทุกอย่าง
อันนี้ก็อร่อยนะ
อร่อยจริง
เอาหน้าทุกอย่างครับ
ก้าวแม่งบอกว่าถ้าเหลือเอากลับบ้านด้วยนะ
ไม่มีทางเหลือด้วยเหรอ
ทีมนี้ไม่เคยเหลือ พรุ่งนี้เรามีงานที่วัดกำแพงนนทบุรี ตอนนี้ก็ลุ้นกันคลี่แตกคลี่แตนเพราะว่า กูหมูเปลี่ยนโทรศัพท์เปลี่ยนเครื่องแล้วก็ไม่ได้ย้ายข้อมูลไลน์มานะครับปรากฏว่าข้อมูลไลน์หายหมดเลยที่ติดต่อกับเจ้าภาพไว้ นะโชคดีว่าลงเวลาไว้ว่าเขาแห่ประมาณนี้เขาแห่9 โมงแต่ว่าเรานัดต้องไปล่วงหน้า มันก็ลุ้นเอาว่าเขาจะเปลี่ยนเวลาหรือเปล่าแล้วปกติเจ้าภาพต้องติดต่อเรากลับมาก่อนที่งานตัวเองจะเริ่มนะครับแต่ว่าเจ้าภาพเจ้านี้เงียบมาก เงียบกิ๊บเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า จะมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะงานพวกนี้แต่ตอนนี้กินกินก่อนหิว ลุย
เนี่ยเบิ้ลต่อ
กินเลยเลย
ยั่วๆจ้า
อืม
พยายามเนาะ
เฮ้ยกินดีกินยัง
เลยค่ะ
อ๋อนึกว่ายังไม่ได้กิน พอดี
อ๋อ
แม่น้องก้าวเขาโบนัสออกนะครับวันนี้เขาก็เลยอยากเลี้ยงเด็กๆ บ้านนี้ชอบเลี้ยง
โซเดียมสูงเลย
พิซซ่ายี่ห้ออะไรดูดิ
อันนี้หมดแล้วเหรอ
PJ พิซซ่า
มีใครกินนี่สองชิ้นมั้ง
ก็รสชาติเหมือนกับพิซซ่ายี่ห้อดังเนาะ ไม่ใช่เหมือนเลยแหละ <laughs> ไม่ได้ต่างเลย
ผู้ขารักนะคะซื้อน้ำด้วย
เออ อย่าลืมเตือนด้วยพรุ่งนี้กลับมาเลยไปซื้อน้ำหน่อย ตอนนี้ก็แค้นกันไปก่อนไปกินน้ำก๊อกก่อน อ๋อ นี่น้ำส้วมน้ำส้วม
โอ้แย่กว่าเดิม
วันนี้กูเติมน้ำส้วมเต็มแล้ว
หนูไม่ไหวแล้ว
เรากินอยู่
เป็นไงครับรีวิวพิซซ่า10 วินาที
อร่อยมากค่ะมันอร่อยนุ่ม
อร่อยอร่อยนุ่มลิ้น
พิซซ่ากับ เทียบเลย <laughs> พิซซ่ากับผัดไทย อะไรอร่อยกว่ากัน
ชิ้นสุดท้าย
<laughs>
หนูอยากนอนในบ้านอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อ
หนูยังไม่มีที่ไปให้หนูนอนในบ้านก่อน
เอาขายแก้ว10 วินาที ขาย
ขายแก้ว แก้วเป็นของอินดี้ค่ะ อร่อย200
เราจะเสกแก้วมาภายใน3 2 1 นี่ มีคนบอกว่าถ้าน้องยินดีเป็นพรีเซนเตอร์เขาจะเหมาเลยนะครับ
มาเหมา
ตอนนี้เหลือประมาณ 20 ใบ
20 ใบเลยเหมา
เหลือไม่เยอะนะครับ แต่ก็ขายได้วันละ 2-3 ใบอะไรเงี้ย เพราะว่าเราโอ้ย
อืม
มาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ครับผม <laughs> เรียบร้อยเหลือแต่จะกินกล่องอ่ะเก็บ99เก็บเอาใส่เอาพับกล่องแล้วก็ใส่ในถุงไม่
อยู่นี่ไม่มีเหรอจริง
กล่องเอากล่องใส่ในถุง
เอากล่องใส่เลย
นะโอเค
เอาเก้าถือ
ขายแก้ว10 วินาทีเริ่ม
ถุง เจ็บปาก
กินไหม
เอาเดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้ เจ็บปากเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรเราอย่าไปห่วงเรื่องมารยาท วงเราไม่เคยมี ครูไม่เคยสอนให้มี
แก้วผมนี้นะคะใบละ250ค่ะส่งฟรีไม่จริงๆจริงๆแล้วฟรีแต่ค่าส่ง250
ถ้าแก้วไม่หมด อ๋อแก้วเอาฟรี
นะใช่ค่ะ
ขอแค่ทักมานะครับ
โอเคค่ะใช่ค่ะมีสีเดียวมีสีขาว ทักมาซื้อได้ที่แฟนเพจประถมอินดี้ประถมอินดี้แฟนเพจค่ะ
ครับผม ส่งข้อความมาบอกเลยนะครับ
ผมพับกล่องไม่เป็น
ใช่ค่ะพี่แอมจะตอบคุณหมูจะตอบ
เก้า
แล้วแต่
ขอร้อง
ช่วงนี้น่าจะตอบไวแล้วเพราะว่าช่วงก่อนนี้ทำงานพาร์ทไทม์อยู่นะไม่มีเวลาว่างนะช่วงนี้ก็น่าจะว่างแล้ว
ใครอ่ะ ของใคร